เขาแค่ซื้อข้าวให้เด็กขอทานข้างถนน แต่ไม่รู้เลยว่าชีวิตกำลังจะพังลงตรงหน้า ดวงตาคู่นั้น ทำให้มหาเศรษฐีมือสั่นโดยไม่มีเหตุผล แผลเล็กๆที่คิ้ว กับต่างหูเก่าคู่หนึ่ง กำลังจะเปิดความจริงที่เขาหนีมานาน ทำไมเด็กขอทานถึงเรียกชื่อเขาได้ ทั้งที่ไม่มีใครรู้ชื่อจริงของเขา คืนฝนตก ถนนมืด และคำว่าพ่อ กำลังจะถูกเอ่ยออกมาอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่การช่วยเหลือธรรมดา ถ้าคุณคิดว่ารู้ตอนจบแล้ว คุณอาจยังไม่รู้ครึ่งหนึ่งของความจริง ดูให้จบ เพราะความลับนี้ จะทำให้หัวใจคุณหยุดเต้นไปชั่วขณะ ฝนโปรยบางเบา ถนนหน้าโรงแรมหรูเย็นเฉียบด้วยแสงไฟนีออน เขาก้าวลงจากรถ กลิ่นน้ำฝนผสมควันท่อไอเสียลอยเข้าจมูก เสียงรองเท้าหนังราคาแพงกระทบพื้น ตัดกับเสียงท้องร้องแผ่วเบาใกล้ฟุตบาท เด็กขอทานนั่งกอดเข่า เสื้อผ้าขาดรุ่ยเปียกฝนแนบผิว ดวงตาคู่นั้นเงยขึ้น แววตาหิวโหยสั่นไหวเหมือนขอความเมตตา เขาล้วงกระเป๋า แต่หยุดมือเมื่อเห็นมือเล็กสั่นระริก ข้าวกล่องร้อนถูกส่งให้ ไออุ่นลอยขึ้นกลางอากาศเย็น เด็กคนนั้นรับไปอย่างระแวดระวัง นิ้วมือบางแตะโดนมือเขาเพียงเสี้ยววินาที ความเย็นแล่นวาบขึ้นแขน หัวใจเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล เด็กเปิดกล่องข้าว กลิ่นข้าวสวยกับแกงจืดลอยอบอวน เธอกินอย่างเงียบงัน น้ำตาหยดลงบนข้าว เสียงสะอื้นเบา ดังชัดกว่าฝนที่ตก เขานั่งยองลงโดยไม่รู้ตัว ระดับสายตาอยู่ตรงหน้าเด็ก แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าเลอะฝุ่น มีบางอย่างคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด รอยแผลเล็กที่คิ้วซ้าย ภาพความทรงจำเก่าฉีกออกจากอดีต มือเขาสั่น ลมหายใจติดขัด เสียงรถแล่นผ่านดังอื้ออึง แต่หูเขากลับอื้ออึงยิ่งกว่า เขาเอื้อมมือไปปัดผมเปียก เห็นต่างหูรูปดาวเก่าแก่ หัวใจเหมือนถูกบีบ ของชิ้นนั้นเคยซื้อให้ลูกสาวในวันเกิด เด็กเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เรียกเขาด้วยเสียงแผ่ว ชื่อที่ไม่มีใครเรียกเขามานาน หลุดออกจากปากเล็กนั้น โลกทั้งใบหยุดนิ่ง ฝนยังคงตกลงบนไหล่เขา ลมหายใจเด็กสั่นที ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว เขามองใบหน้านั้นใกล้ขึ้น ทุกเส้นสายเหมือนสะท้อนเลือดเนื้อเดียวกัน เสียงหัวใจเต้นดังในหู แรงจนแทบยืนไม่อยู่ มือเขากำแน่น ความจริงกำลังเปิดปากตรงหน้า ชื่อของลูกสาว กำลังจะถูกเอ่ยอีกครั้งจากริมฝีปากสั่นไหวเสียงนั้นสั่นยิ่งกว่าเดิม เหมือนกลัวว่าความจริงจะพังลงทันที เขาเอื้อมมือออกไปช้า ปลายนิ้วแตะแก้มเย็นเฉียบ ผิวหนังบางนั้นทำให้เขาสะดุ้ง ความรู้สึกคุ้นเคยไหลบ่าขึ้นมา เด็กถอยหลังเล็กน้อย สายตาเต็มไปด้วยความระแวง ฝนเริ่มตกหนัก เสียงหยดน้ำกระหน่ำหลังคาป้ายรถเมล์ เขาถอดเสื้อสูทคลุมไหล่ให้ กลิ่นน้ำหอมเดิมยังติดอยู่ เด็กเม้มปากแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด เขาเรียกชื่อเธออีกครั้ง เสียงแหบพร่าเหมือนคนขาดอากาศ เด็กนิ่งไป ดวงตาเบิกกว้าง ความเงียบแผ่คลุม เหมือนโลกหยุดหมุน มือเล็กค่อยๆจิกชายเสื้อเขา แรงสั่นสะเทือนส่งตรงถึงหัวใจ ความทรงจำคืนวันที่เธอหายไป คืนฝนตกแบบเดียวกัน เสียงกรีดร้องในอดีต กลับมาดังซ้ำในหัว เขาหายใจถี่ อกแน่นจนเจ็บ เด็กก้มหน้าลง เหมือนแบกรับความเจ็บปวดมานาน เสียงคนเดินผ่านมองด้วยความสงสัย แต่ไม่มีใครเข้าใกล้ เขาเห็นรอยช้ำที่แขน รอยเก่าซ้อนรอยใหม่ ความโกรธปะทุเงียบๆแผดเผาในอก เขากลืนก้อนแข็งในลำคอ คำถามมากมายอัดแน่น เด็กเงยหน้าขึ้นช้า สายตาเต็มไปด้วยความลังเล ริมฝีปากสั่น เหมือนต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ เสียงเรียกนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม ชื่อที่หายไปจากชีวิตเขานานนับปี ถูกเรียกท่ามกลางสายฝน มือเขากำไหล่เธอแน่นขึ้น รู้สึกได้ถึงการมีอยู่จริง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความจริงยังคงเปิดออกทีละชั้นลมหายใจของเขาขาดห่วง เหมือนถูกดึงลงสู่ก้นบึ้งของความจริง เด็กสาวสูดหายใจลึก เสียงสะอื้นถูกกลืนกลับเข้าไป ฝนไหลลงตามเส้นผมของเธอ หยดน้ำผสมคราบน้ำตาบนแก้มซีด เขามองเห็นรอยแผลเป็นที่ข้อมือ รอยเดียวกับที่เคยทำแผลให้ตอนยังเล็ก ภาพในอดีตซ้อนทับปัจจุบัน มือเล็กที่เคยจับนิ้วเขาแน่น หัวใจเขากระตุก เหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน เด็กสาวกระซิบเสียงสั่น เล่าเรื่องคืนที่ถูกพาออกจากบ้าน ไฟถนนกระพริบ เงาของทั้งสองสั่นไหวบนพื้นเปียก เสียงเล่าแผ่วเบา แต่ทุกคำเหมือนคมมีด ชื่อของคนแปลกหน้า ถูกเอ่ยออกมาพร้อมความกลัว ลมหายใจเขาหนักอึ้ง ความโกรธไหลลวนในอก เด็กสาวก้มหน้า เล็บจิกฝ่ามือจนแดง เธอเล่าถึงคืนยาวนาน คืนที่ไม่มีใครมารับกลับบ้าน เสียงท้องร้องอีกครั้ง เบากว่าเดิมแต่เจ็บกว่าเดิม เขารู้สึกเหมือนถูกตอกย้ำ ความผิดที่หนีไม่พ้น ฝ่ามือใหญ่ประคองมือเล็ก สัมผัสนั้นทำให้เด็กสั่น เธอเงยหน้ามอง แววตาผสมทั้งหวังและกลัว รถหรูคันเดิมจอดรอไม่ไกล ไฟหน้าส่องมาทางพวกเขา โลกสองใบกำลังจะชนกัน ความจริงใกล้จะฉีกทุกอย่าง เขาดึงเธอเข้ามาใกล้ เสียงหัวใจสองดวงเต้นไม่พร้อม เด็กสาวสูดหายใจลึกอีกครั้ง เหมือนเตรียมเอ่ยบางสิ่งที่หนักหนา ริมฝีปากสั่นไหว คำสารภาพกำลังจะหลุดออกมา ฝนยังคงตกไม่หยุด ความลับกำลังไหลไปพร้อมหยดน้ำเสียงนั้นแตกพร่า แต่ทุกพยางค์หนักอึ้งเหมือนหิน เด็กสาวเอ่ยความจริงทีละคำ เรื่องของการถูกขายต่อ กลิ่นอับของห้องแคบผุดขึ้นในความทรงจำ ผสมกับเสียงประตูเหล็กปิดดังสนั่น มือเขาเย็นเฉียบ เหงื่อซึมทั้งที่ฝนหนาว ดวงตาเขาแดงก่ำ กรามขบแน่นจนปวด เด็กสาวเล่าถึงวันที่ต้องขอเศษอาหาร วันที่ไม่มีชื่อไม่มีตัวตน เสียงหัวเราะของคนรอบข้างในอดีต กลายเป็นเสียงเยาะเย้ยในหัวเขา ไฟรถสะท้อนน้ำฝน แสงสั่นไหวเหมือนความรู้สึก เขาดึงเธอเข้ามาแนบอก ได้ยินเสียงหัวใจเธอเต้นรัว ร่างเล็กแข็งทื่อในอ้อมแขน เหมือนไม่เคยชินกับความอบอุ่น กลิ่นฝนกลิ่นถนน ผสมกับกลิ่นความเจ็บปวดที่สะสม มือเขาสั่นไม่หยุด เหมือนร่างกายกำลังต่อต้านความจริง เด็กสาวหลับตาแน่น น้ำตาไหลเปียกอกเสื้อเขา เสียงสะอื้นสั้นๆ ดังซ้ำในความเงียบ เขากระซิบขอโทษ คำที่ช้าเกินไป รถคันหนึ่งชะลอผ่าน คนในรถมองภาพนั้นด้วยความงุนงง เด็กสาวผงะเล็กน้อย ร่างกายยังจดจำความกลัว เขาวางมือบนศีรษะเธอ สัมผัสเบาราวกับกลัวเธอหายไปอีก ฝนเริ่มซา แต่ความหนักในอกไม่เบา ดวงตาเขามองไปไกล เหมือนเห็นเส้นทางที่ต้องชดใช้ เด็กสาวเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยคำถาม ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ก่อนความจริงจะเปิดลึกลงไปอีกขั้น ลมหายใจของเขาสะดุด เหมือนรู้ว่าคำตอบจะเจ็บยิ่งกว่าเดิม เด็กสาวขยับถอยครึ่งก้าว สายตาไม่กล้าสบตรง เธอถามด้วยเสียงแผ่ว ว่าเขาจะทิ้งเธออีกหรือไม่ คำถามนั้นแทงลึก ลึกจนเขาพูดไม่ออก เสียงรถไกลๆดังแว่ว โลกภายนอกยังเคลื่อนไหว แต่ในอกเขา ทุกอย่างหยุดนิ่ง มือใหญ่ยกขึ้นช้า วางทาบอกตัวเอง หัวใจเต้นแรง เหมือนจะฉีกออกมา เขาส่ายหน้า แรงและชัดเจน น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว หยดลงบนพื้นเปียก เด็กสาวเบิกตากว้าง เหมือนไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อน มหาเศรษฐีที่คนทั้งเมืองเกรงกลัว กำลังร้องไห้ต่อหน้าเด็กขอทาน เสียงสะอื้นของเขาหนัก เต็มไปด้วยความผิดและความกลัว เขาเอ่ยคำสัญญา ด้วยเสียงที่สั่นที่สุดในชีวิต คำว่าพ่อ หลุดออกมาจากริมฝีปากแห้งผาก เด็กสาวชะงัก ร่างกายแข็งค้าง คำคำนั้นเหมือนสายฟ้า ผ่าลงกลางหัวใจเธอ ความทรงจำเล็กๆผุดขึ้น เสียงหัวเราะในบ้านหลังเก่า มืออุ่นที่เคยอุ้ม กลิ่นอาหารในครัว เธอทรุดลงนั่ง แรงขาทรยศความรู้สึก เขารีบรับร่างนั้นไว้ แขนโอบแน่นไม่ปล่อย เสียงร้องไห้ของเด็กดังขึ้น ดังและยาวเหมือนปลดปล่อย คนรอบข้างเริ่มหยุดมอง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ฝนหยุดตกสนิท เหลือเพียงเสียงสะอื้น ไฟถนนส่องสองร่างที่กอดกัน เหมือนภาพที่โลกไม่เคยเตรียมรับ ความจริงไม่อ่อนโยน แต่มันยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว ท่ามกลางถนนเปียกฝน พ่อลูกที่หายจากกันไปนาน กำลังกอดกัน ด้วยหัวใจที่บอบช้ำทั้งคู่อ้อมกอดนั้นสั่นไหว เหมือนกลัวว่าภาพตรงหน้าจะสลาย เด็กสาวกำเสื้อเขาแน่น แรงมือสะท้อนความไม่เชื่อ ลมหายใจของเธอสะดุด อกกระเพื่อมที เขารู้สึกถึงความผอมบาง กระดูกนูนใต้เสื้อเก่า ความเจ็บแล่นวาบ เหมือนมีใครควักหัวใจออกมาดู เสียงฝีเท้าคนเดินผ่านใกล้ขึ้น กระซิบซุบซิบดังแผ่ว เขาก้มศีรษะต่ำ เหมือนต้องการบังโลกทั้งใบให้เธอ เด็กสาวกระซิบถาม เสียงเบาราวกับลม ถามว่าบ้านยังอยู่หรือไม่ ถามว่าแม่ยังรอหรือไม่ คำถามนั้นทำให้เขานิ่งค้าง ลำคอแห้งผาก ภาพโรงพยาบาลสีขาว กลิ่นยาฆ่าเชื้อย้อนกลับมา เสียงเครื่องวัดชีพจรในอดีต ดังซ้ำในหัว มือเขาเย็นเฉียบอีกครั้ง นิ้วสั่นจนควบคุมไม่ได้ เด็กสาวรับรู้ความเงียบ แววตาเริ่มสั่นไหว ความหวังเล็กๆเริ่มสั่นคลอน ไฟรถดับลงหนึ่งดวง ความมืดแทรกเข้ามา เขากัดฟันแน่น เจ็บแต่ต้องพูด เสียงแหบต่ำ เอ่ยความจริงทีละคำ เรื่องของการจากไป เรื่องของวันที่รอไม่ไหว เด็กสาวเบิกตากว้าง เหมือนถูกดึงอากาศออกจากปอด ร่างเล็กแข็งทื่อ มือที่จับเสื้อเขาคลายลง เสียงสะอื้นขาดห้วง เหมือนหัวใจถูกบีบจนแตก เขารีบดึงเธอกลับมา กอดแน่นกว่าเดิม ลมหายใจร้อนเผาที่ไหล่เขา เปียกชื้นด้วยน้ำตา ถนนทั้งสายเงียบงัน เหมือนรับรู้ความสูญเสีย เด็กสาวสั่นสะท้าน เสียงร้องให้ไร้จังหวะ เขาหลับตาแน่น รับทุกแรงสะเทือนด้วยตัวเอง มือใหญ่ลูบหลังเบาๆช้าและสม่ำเสมอ เหมือนกล่อมเด็กในวันเก่า วันที่ยังไม่สายเกินไป เสียงร้องค่อยๆแผ่ว แต่ความเจ็บยังคงค้าง ไฟถนนสองเงาที่ยืดยาว สองเงาซ้อนทับกัน อดีตกับปัจจุบัน กำลังเผชิญหน้ากันอย่างโหดร้ายลมเย็นพัดผ่าน พาเอาความหนาวแทรกเข้ากระดูก เด็กสาวซบหน้าแนบอก เสียงหายใจยังสั่นไม่หยุด เขารู้สึกถึงน้ำหนักที่พิงพา น้ำหนักของชีวิตที่ถูกทิ้งไว้ข้างทาง เสียงไซเรนไกลลิบ ตัดผ่านความเงียบเหมือนบาดแผล เขาอุ้มร่างเล็กขึ้นช้า กลัวแรงเกินไปจะทำให้เธอแตกสลาย เด็กสาวสะดุ้ง มือคว้าเสื้อเขาแน่นกว่าเดิม แสงไฟจากรถหรูส่องเข้ามา สะท้อนดวงตาที่แดงก่ำ คนขับรถลงมา สีหน้าตกตะลึงเมื่อเห็นภาพนั้น มหาเศรษฐีในอ้อมแขน มีเด็กขอทานเปื้อนฝนและน้ำตา เขาไม่สนใจสายตาใคร ก้าวขึ้นรถด้วยหัวใจหนักอึ้ง กลิ่นหนังแท้ภายในรถ ตัดกับกลิ่นถนนและฝน เด็กสาวขดตัวเล็กลง ร่างกายเกร็งด้วยความไม่คุ้นเคย มือเขายังโอบอยู่ ไม่ปล่อยแม้แต่นิ้วเดียว รถเคลื่อนตัวช้า ไฟถนนไหลผ่านกระจก เงาสะท้อนบนกระจก ทำให้เขาเห็นหน้าเธอชัดขึ้น รอยช้ำเก่า รอยแผลที่ไม่ควรมี กรามเขาขบแน่น ความโกรธก่อตัวเงียบๆเด็กสาวหลับตา แต่คิ้วยังขมวด ลมหายใจสะดุดเป็นช่วง เหมือนฝันร้ายยังตามมา เขาเอื้อมมือแตะหน้าผาก ความร้อนสูงผิดปกติ หัวใจเขาหนักอึ้ง ความกลัวไหลบ่า รถเลี้ยวเข้าถนนยาว ไฟสลัวส่องผ่านต้นไม้ เด็กสาวพึมพำชื่อเขา เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน คำเรียกนั้น ทำให้มือเขาสั่นอีกครั้ง ความจริงยังไม่จบ เพียงแค่เปิดประตูบานแรก ค่ำคืนนี้ กำลังจะยาวนานกว่าทุกคืนที่ผ่านมารถหยุดลงหน้าบ้านหลังใหญ่ ประตูเหล็กเปิดออกช้าๆแสงไฟอบอุ่นส่องออกมา ต่างจากความหนาวบนถนนเมื่อครู่ เขาอุ้มเด็กสาวเข้าไป ทุกก้าวหนักแน่นแต่ระมัดระวัง กลิ่นอาหารอ่อนๆลอยมา กลิ่นที่เธอไม่เคยสัมผัสมานาน เด็กสาวลืมตาขึ้น สายตามองรอบตัวอย่างหวาดระแวง เขาวางเธอลงบนโซฟานุ่ม ผ้าห่มอุ่นถูกคลุมอย่างเบามือ มือใหญ่ยังไม่ปล่อย เหมือนกลัวว่าทุกอย่างจะหายไป แพทย์ประจำบ้านรีบเข้ามา เสียงตรวจร่างกายเงียบขรึม เขายืนมองไม่ห่าง หัวใจเต้นช้าลงทีละน้อย เมื่อทุกอย่างสงบ บ้านทั้งหลังเงียบลง เด็กสาวหลับไปในที่สุด ใบหน้าผ่อนคลายเป็นครั้งแรก เขานั่งลงข้างเตียง มองใบหน้านั้นเนิ่นนาน รอยแผลยังอยู่ แต่ดวงตาไม่ต้องหวาดกลัวอีก น้ำตาไหลเงียบๆไม่ใช่เพราะเจ็บปวด แต่เพราะได้กลับมาเจอ ในวันที่เกือบสายเกินไป เขากุมมือเล็กไว้แน่น ให้คำสัญญาในใจ ว่าจากคืนนี้เป็นต้นไป เธอจะไม่ต้องขอใครกินอีก โลกอาจโหดร้าย แต่บ้านหลังนี้จะไม่เป็นเช่นนั้น เช้าวันใหม่กำลังรออยู่ พร้อมโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อน และเรื่องราวของเด็กขอทานคนนั้น ได้เปลี่ยนเป็นลูกสาวที่ถูกตามพบ ด้วยข้าวกล่องหนึ่ง และหัวใจของพ่อที่ไม่เคยลืม